สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้มาอยู่ในแมป ยายแกรนนี่นั่นเองครับ ใช่ไหมกอ มาเร็วกอ มานี่เร็วๆเดินตามพี่มา
มาตอกหนูไอ้เพื่อน
ไป
โจเพื่อน
กอ พี่ว่าเราต้องทำอะไรได้อย่าง
โจเพื่อนมาตอกหนู
มานี่ตาม กอเฮ้ยพี่ทำวันนี้ล้ม ไปเอฟก่อน ทำไมเอฟใต้เตียงไม่ได้อ่ะ กอ
แอบตรงนี้ได้
ยายอะ
งาฮะ
ดูยายติดบั๊กก่อนเร็วๆๆไอ้ยายติดบั๊ก ยายไปไม่ได้ติดบั๊ก มาดีครับมาดีครับมาดีครับยายแกนี่ขี้ไหล ก็อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ตรงนี้
ลงมาเร็ว มาเลยนับหนึ่ง
ไม่ ผมกลัว
มา
ผมมอง
ยายมันติดบั๊ก
ไหน
ก็ มาฝั่งนี้ นี่ยายมันติดบั๊กเห็นไหม มานี่มานี่มานี่กะลงไปลงมาลงมา ลงมา เฮ้ย มีน้ำมันด้วยน้ำมันรถเอาไปใส่รถก่อนก็อยู่ไหน
อยู่นี่
ไหน
แอบอยู่
ไหนวะ เฮ้ย ใครดูยายตีวะ
ไอ้เพื่อนมั้ง
ไหนก็อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้
มาเร็วๆมาหาพี่ก่อนอยู่ไหนอะ
ผมไม่เห็น อยู่ที่เดิม
ออกมาดิ ไปมานี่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  ตามพี่มา
แล้วอยู่กุ้มนี่ไงอ่ะ
นี่กดเนี่ยกดย่อเนี่ยเห็นไหม ไปเข้าไป
เออโจ
เดาจังไดก็บ่รู้
แล้วเราอยู่ตรงนี้คือยายแกนี่ก็ไม่เห็นละ
ตรงไหนคือรถอะรถอยู่ตรงไหน
ดู
ก่อนมาพี่เร็วๆก่อนไปไหนแล้วเนี่ย
แอบอยู่เดี๋ยวคุณยายแกนี่เจอ
มาเร็วๆคุณยายเกนนี่มาติดบั๊ก
เฮ้ยเสียง
ทำไมพี่เป็น อันนี้เสียงกระดิ่ง
เฮ้ย
ฮะ
กูโดนมีคนเต้นมีคนโดน
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ไหน
มีคนโดนไปแล้ว
พี่มัง ไหนวะอุ้ย
ตกใจอะไรอ่ะ เยอะตกใจอะไรอ่ะ
ใครก็ได้ช่วยพี่ด้วย ไหนไหนก็อยู่ไหน
ไม่ใช่มัน ก็แค่รูปภาพ
ไหน เอามึงไปกูมาตามมาตามมา
ไม่เอาไม่เอา
มาเร็วๆ บวมจีขึ้นมาเร็วๆ ตรงนี้ไปเข้าไปเลย มากับพี่ดีน่ะน้ำหนึ่ง มากับพี่เข้าไปไปเลย มา
ว้าย
บวมจีไหมอ่ะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนยายอยู่ไหนวะ เอ้ย
ฮะ
ยายอ่ะ
เราหาเจอไหม
ยายอยู่ไหนไม่รู้ก่อน เฮ้ไหนว่ายายมาดิไอ้กบบวมจี
อ่ะยกจี
เฮ้ยบวมจี
เลย
โอเคครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วไม่มีอะไรมาก บ๊ายบายคนดูหันหน้ามา
อันน่ะมองไม่หาคุณมึงอ่ะ
บ๊ายบาย